สาวอยู่อ่ะ
วันนี้จะไปออกทริปที่ไหนครับ
บ้านหาดทราย
บ้านหาดทรายขาว เราจะไปเดินแม่น้ำกันนะ อยู่โอเค
โอ้ยร้อน ไม่โอเคอ่ะแอร์ไม่เย็น
ฮะ เขียวนี่ นะครับเป้าหมายวันนี้ก็คือบ้านหาดทรายขาว สาว weebass
ตีแบส
จะพาสาว weebass ไปเดินตีเหยื่อปลอมนะ เอ้าเสื้อสวยแล้วเนี่ย เราจะไปวัดป่ากันใช่ไหม ไปดูที่วัดป่า ทางนี้
เอ้ยอันนี้ต้องมี
เราได้ปลาแล้วเดี๋ยวเราจะมาวัดกัน โอเค เราถึงที่หมายกันนั้นครับ เชิญครับ
ต้องเอาโทรศัพท์ไปไหมคะไม่ต้อง
ตอนนี้ไง
นี่ไงโทรศัพท์ไอ ไม่เอาลง เอาเข้าไป แต่ป้ามีหน่อไม้ด้วยนะ
เออ
เราหน่อไม้ไปกินบ้านไหม
ขุดเลยไหม
เนี่ย
ขุดได้เหรอ
ไม่รู้
มันจะอร่อยเหรอวะ
โอ้ยของเขาขโมยไป มันคือแมงอะไรเนี่ย มันต่อยกลับแล้วเนี่ย แมงมีพิษป่ะ มีคนลงมาทางนี้อยู่ใช่ไหม
หมี เขาก็มาหาปลากัน
อืม
ต้นเบลเลอร์คุณก็เดินไปเยอะ โอเคเราถึงที่แล้วนะคะ ไป
คืออะไรเราต้องลงไปเหรออันนั้นคืออะไรน่ะน่ารักจัง
ลูกปลา
ลูกปลาเหรอ
ใช่
อุ้ย อุ้ยทำไมน่ารักจังอย่าทำร้ายเขาอยากถ่ายคลิป อย่า
โอ้น้ำไม่ใส่ไหม อยู่เดินนำ อยู่ชอบมุมไหนหมดอยู่นั่งเลย
มีก้อนหินเล็กๆนะคะ
ตรงนี้นะ โอ้น้ำขุ่นมาก
เออ
เออมันฝนตกอะเนาะ
ใช่ แมลงใสกว่านี้เหรอ
ใช่ใสมากด้วย
ต้องมีเขื่อนด้วยนะแสดงว่าตรงนี้ลึกเหรอ
ไม่ลึก
เนี่ยตรงนี้ลึกแน่นอนเลย
ไม่ลึกไม่ลึก
ลึก
เนี่ยนางเห็นก้อน
มองไม่เห็นก้อนหินน่ะอุ้ย
นะ
อุ้ย
เอ้ยพอดีเลยอ่ะตรงนี้ ช่วยเป็นแบบให้หน่อยนะคะ ยืนดิคะ
ชอบที่เห็นเสื้อสวย
กินใกล้ๆเลย เมื่อกี้มันกัดตรงนี้ ไม่ใช่ละ ถ่ายอยู่นะ เฮ้ยโอ้ยเอ้ยนี่ไงโดนแล้ว เอาแล้วได้วัดปลาแล้วเตรียมตัวเอาแขนมา
<laughs> วัด วัดอะไรตัวติดเดียว
ตัวจิ๋วตัวจิ๋ว
เงา
ไม่ถ่ายรูปไงวันนี้ อยู่แล้ว <coughs> นี่นะครับขนาด เซนเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะ
นี่เซนติเมตรใช่ไหม เซนติเมตร
เซนติเมตร
17 เซนติเมตรนะครับตัวนี้โอ้ยไซส์นี้17 เซน โอเคเราจะปล่อยน้องไปนะครับ ยืดปล่อยไหม
บายค่ะ
Goodbye ตัวแรกมาครับ17 เซน โดนแล้วเอามา โดนแล้ว ไม่เหรอให้ยูถ่าย โอ๊ะ โอ๊ะ <coughs> เดี๋ยวคุณถ่ายกับปลา อ่ะ
อะไรปลาอะไรนั่นน่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าปลาสนาด
ปลาสนาค
อันนี้ไปอย่างนี้นะหนีไป หนีไป แล้วก็ จับปลาแบบนี้นะ จับปลาแบบนี้ จับแบบหันหน้ามา
ทำไมต้องเป็นดีมทำไมไม่เป็นยู
เอานางแบบเนาะนางแบบเสื้อ weebass เอานี่ไป
หนีบแล้วนี่ไง
ปล่อยนะจับตรงนี้ไม่ระวังเบ็ด เดี๋ยวอย่าเพิ่งจับตรงนี้ โอเค ทีนี้แบมือมา อย่าให้เบ็ดมันอยู่บนมือนะ เอียงมาอย่างนี้อย่าลงมานี้นะ ยกใกล้ๆตัว
สนาคน้อย
เวลาช้อนมา ช้อน มาบิดตัวบิดให้มันตัว โทษ โอเค เดี๋ยวมุมกว้างหน่อย หันมาบิดมัน เงยหน้ามองกล้อง โอเค เดี๋ยวระวังนะ
โอ้ยอย่าดิ้นเดี๋ยวเจ็บ
ระวังเนี่ยระวังเบ็ด นี่วิธีจับปลานะครับจับนี้ กำมัน แล้วก็ ค่อยๆโยก แล้วนะ แต่มันไปของมันเอง
มันไกล